ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຄືເກົ່າຄືເດີມທ່ານຜູ້ຊົມ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວແມນໄຊກະມານັ່ງອັດຄລິບຢູ່ທີ່ສະຖານທີ່ເຮືອນເຮົາເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ຖືວ່າຢູ່ໃນຄລິບກ່ອນຄລິບຫຼັງ ບ່າວແມນໄຊກະໄດ້ພາທຸກຄົນໄປເລາະທ່ຽວເລາະຊົມສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວທາງພາກໃຕ້ຂອງລາວເນາະ, ບໍ່ວ່າຊິເປັນທາງສາລະວັນ, ເຊກອງ ແລະກະທາງປາກຊ່ອງເນາະ, ປາກເຊເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ຖືວ່າເປັນການແນະນຳສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວຂອງລາວເຮົາຢູ່ທາງພາກໃຕ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ກໍຖືວ່າເປັນບ່ອນທ່ອງທ່ຽວທີ່ວ່າມີແຕ່ບ່ອນທີ່ວ່າສວຍງາມ ແລະກະເປັນບ່ອນທີ່ວ່າໜ້າທ່ຽວໜ້າໄປອີ່ຫຼີທ່ານຜູ້ຊົມ. ຢູ່ໃນລາວເຮົານີ້ກະຖືວ່າມີບ່ອນງາມຫຼາຍ. ຖືວ່າຄລິບນີ້ເນາະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ອອກໄປໃສ, ເຮົາກະຊິມາຣີແອັກຊັນແນະນຳສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວທີ່ວ່າໜ້າໄປເນາະ ໃນປະເທດໄທໃນຕອນນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຖືວ່າປະເທດລາວກັບໄທເຮົາກໍສາມາດທີ່ວ່າຈະເດີນທາງຂ້າມໄດ້ຢ່າງສະບາຍເລີຍເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ຖືວ່າບໍ່ວ່າຊິເປັນທາງຝັ່ງໄທມາທ່ຽວຝັ່ງລາວ, ທາງຝັ່ງລາວໄປທ່ຽວຝັ່ງໄທ ກໍຖືວ່າມີຄວາມສະດວກສະບາຍ, ຖືວ່າເພິ່ນເປີດດ່ານແບບເກືອບເຕັມຮ້ອຍແລ້ວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ຖືວ່າໄປມາຄ່ອນຂ້າງສະດວກແລ້ວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ແລະມື້ນີ້ບ່າວແມນໄຊກໍມີສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວໃນປະເທດໄທເນາະ ທີ່ວ່າມີຄວາມສວຍງາມ ແລະກະບ່າວແມນໄຊເຫັນແລ້ວກະໂຄດຢາກໄປເລີຍ. ຖ້າພາສປອດແລ້ວບາດໃດນີ້ ບ່າວແມນໄຊພໍມີເງິນນີ້ ບ່າວແມນໄຊກະຊິໄປຄືກັນທ່ານຜູ້ຊົມ. ຖືວ່າເຫັນແລ້ວກະໂຄດຢາກໄປເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ, ບ່ອນທີ່ວ່າສວຍງາມຫຼາຍສຳລັບກ່ຽວກັບທະເລເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ແລ້ວກະເປັນເກາະຢູ່ໃນຄລິບນີ້ ບ່າວແມນໄຊຊິພາທຸກຄົນມາເບິ່ງທ່ານຜູ້ຊົມ. ໃນຍາມນີ້ເປີດປະເທດແລ້ວ, ຜູ້ໃດທີ່ວ່າຄິດວ່າຢາກໄປທ່ຽວປະເທດໄທເນາະ ຫຼືວ່າຄິດບໍ່ອອກວ່າຊິໄປໃສທ່ານຜູ້ຊົມ, ຢາກໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງຄລິບນີ້ນຳບ່າວແມນໄຊ. ບ່າວແມນໄຊກະຢາກໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງນຳກັນ. ບ່າວແມນໄຊກະໂຄດຢາກໄປເລີຍເນາະ. ເຮົາເບິ່ງນຳກັນທ່ານຜູ້ຊົມກັບຄລິບນີ້.
ชิลไปไหนขอต้อนรับซัมเมอร์อันแสนร้อนแรง ด้วยการพาไปเที่ยวเกาะสวยๆ ที่ไปง่ายใกล้กรุง มีวันหยุดสัก 2-3 วันก็ไปเที่ยวได้ค่ะ กับ 10 เกาะสวยทะเลตะวันออก ที่น้ำทะเล
10 ເກາະສວຍທະເລຕາເວັນອອກເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ.
ใครพร้อมจะไปใส่บิกินี่ถ่ายรูป เล่นน้ำทะเลกับเราแล้ว ก็ตามมาดูกันเลยว่าจะมีเกาะไหนบ้าง เริ่มต้นด้วยเกาะล้าน เกาะยอดฮิตในจังหวัดชลบุรี ที่ไปกี่ทีก็ไม่มีวันเบื่อค่ะ
เกาะล้าน
เดินทางง่ายไม่ไกลจากกรุงเทพ เดินทางประมาณ
ຊົນບູ ລີເນາະ
2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วล่ะค่ะ ภายในเกาะมีหลายหาดให้เที่ยวชม
ໜ້າຈະ ບໍ່ ເຖິງ
ทั้งหาดแสม
100 ກິໂລເນາະ
หาดตายาย หาดตาแหวน หาดนวล และหาดอื่นๆอีกมากมาย
ຂີ່ລົດ 2 ຊົ່ວໂມງ.
นอกจากนี้น้ำทะเลที่นี่ก็ยังสวยใสเป็นสีฟ้าคราม สามารถดำน้ำดูปะการังได้แบบฟินๆกันเลยค่ะ แถมยังสามารถไปเที่ยวได้ทั้งแบบ one day trip หรือจะไปค้างคืนก็ได้ เพราะบนเกาะมีที่พักสวยๆ ร้านอาหารเด็ดๆให้บริการอีกเพียบเลย แถมค่าครองชีพบนเกาะก็ยังไม่แพงอีกด้วยนะ
ງາມງາມ
ถัดมาเป็นเกาะเล็กๆที่ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอสัตหีบ นั่นก็คือเกาะขาม เกาะสวยๆที่อุดมไปด้วยทรัพยากรใต้ทะเลที่สวยงาม ใช้เวลาเดินทางด้วยเรือประมาณ 20 นาทีค่ะ ที่นี่อยู่ภายใต้การดูแลของกองเรือป้องกันฝั่ง ในโครงการอุทยานใต้ทะเลพื้นที่สัตหีบ น้ำทะเลที่เกาะขามสวยใส และเหมาะกับการดำน้ำตื้นและดำน้ำลึกค่ะ แถมยังมีสะพานไม้ริมโขดหิน ให้เราได้เดินไปถ่ายรูปสวยๆกันอีกด้วยค่ะ ใครที่อยากมาดำน้ำพร้อมกับชมปะการัง สัตว์ทะเลหายากก็ต้องมาที่นี่เลย อีกหนึ่งเกาะที่อยู่ภายใต้การดูแลของกองทัพเรือสัตหีบ นั่นก็คือเกาะแสมสาร เกาะที่มีความสมบูรณ์ทั้งธรรมชาติและปะการัง ที่สามารถมาเที่ยวได้แบบ one day trip เท่านั้น
ໂອ້ ງາມ
เพราะบนเกาะไม่เปิดให้ค้างคืน
ປະກາລັງ
ภายในเกาะนอกจากจะมาถ่ายรูป เล่นน้ำใสๆกันแล้ว ยังมีกิจกรรมพายเรือคายัก ดำน้ำดูปะการัง และปั่นจักรยานตามเส้นทางธรรมชาติด้วยค่ะ แต่ถ้าอยากมาพักผ่อนริมทะเลในบรรยากาศเงียบสงบ ต้องมาที่เกาะสีชังเลยค่ะ เกาะที่ขึ้นชื่อว่าบรรยากาศดีเงียบสงบ น้ำทะเลสวย บนเกาะมีที่เที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์มากมาย ทั้งพระจุฑาธุชราชฐาน พระราชวังบนเกาะแห่งเดียวในประเทศไทย รวมถึงเกาะสีชัง ยังเป็นที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดินถึงสามพระองค์ด้วยกัน นั่นก็คือรัชกาลที่ 4
ເກາະສີຊັງເນາະ.
รัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 6 อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีแลนด์มาร์คที่ใครมาแล้วจะต้องถ่ายรูป นั่นก็คือสะพานอัษฎางค์ สะพานไม้สุดคลาสสิกที่ทอดยาวไปในทะเล มีศาลาสี่เหลี่ยมปลายทาง ให้ออกไปชมวิวสุดขอบฟ้า เดินทางมาไกลอีกหน่อยกับเกาะช้าง เกาะที่ใช้เวลาเดินทางประมาณ 4-5 ชั่วโมง ก็จะพบกับความสวยงามของชายหาดสวยๆ และน้ำทะเลใสๆ การเดินทางมาเกาะช้าง ถ้าขับรถมาเราก็สามารถนำรถยนต์ขึ้นเรือข้ามฟากไปยังเกาะได้เลยค่ะ
ວ້າ ງາມອີ່ຫຼີທ່ານຜູ້ຊົມ.
ซึ่งเรือเฟอร์รี่จะมีเป็นรอบ ใช้เวลาในการนั่งเรือประมาณ 30-40 นาที
ບ່ອນພັກນີ້ກໍສຸດຍອດ.
บนเกาะช้างมีที่พักทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ไว้บริการค่ะ รวมถึงมีร้านอาหาร บาร์ริมทะเลมากมายให้ไปนั่งชิล และก็ยังมีที่เที่ยวมากมายอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหาดคลองพร้าว หาดทรายขาว ป่าชายเลนบ้านนาในสลักเพชร เกาะรัง และอื่นๆ อีกมากมาย เรียกได้ว่าเป็น
ປ້າ ນ້ຳໃສ
อีกหนึ่งที่ที่ควรค่าแก่การมาพัก
ເປັນແບບ
ค่ะ
ມໍລະກົດເລີຍເນາະ ນ້ຳທີ່ວ່າໃສ
เกาะกูด สวรรค์แห่งทะเลตะวันออก
ແວວວາວຂະໜາດນັ້ນ.
ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 รองจากเกาะช้าง ที่นี่เป็นเกาะที่มีความสงบเป็นส่วนตัว เหมาะแก่การมาพักผ่อนริมทะเล รวมถึงที่เกาะกูดยังมีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ มีทั้งภูเขา ทะเล และน้ำตก และยังมีแนวปะการังป่าชายเลนที่สมบูรณ์
มีน้ำตกอีก
ในส่วนที่พักบนเกาะก็มีให้เลือกมากมายเลยค่ะ สวยเหมือนกันทุกที่เลย ถ้าใครอยากมาพักผ่อนแล้วได้บรรยากาศดีๆ ชิลๆ ดำน้ำพายเรือคายักสวยๆ ก็มาที่เกาะกูดกันเลยจ้า
ກໍຄືບ່ອນທ່ຽວແຫຼ່ງນ້ຳຈືດເລີຍເນາະ ບ່ອນ
ตราดที่เป็นเกาะที่สงบเงียบ เหมาะกับการมาพักผ่อนสุดๆ ค่ะ กับเกาะหมาก
ປ້າ
เกาะที่เริ่มโครงการโลคาร์บอน
ຄວາມງາມ
ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ที่นี่เป็นหนึ่งเกาะที่เป็นสวรรค์ของคนรักทะเล ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเลยค่ะ เพราะนักท่องเที่ยวนิยมไปพักผ่อนสบายๆ และไปดำน้ำดูปะการัง เพราะบริเวณใกล้ๆ เกาะก็จะมีจุดดำน้ำที่สวยงามอยู่หลายจุด รวมถึงบนเกาะยังมีรีสอร์ทให้เลือกมากมาย ที่มีแนวคิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สำหรับใครที่อยากมาเกาะหมากในช่วงทะเลสวยน้ำใส แนะนำเลยว่าต้องมาเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ
ວ່າມີຂົວທອດຍາວໄປອີກເນາະ.
มาถึงเกาะสุดฮิตของทะเลตะวันออก นั่นก็คือเกาะเสม็ดค่ะ
ເກາະສະເໝັດເນາະ
ชื่อเสียงของระยอง ที่ได้รับความนิยม
ຈັງຫວັດລະຍອງ
ทั้งจากชาวไทยและชาวต่างชาติ บนเกาะเสม็ดมีหลายหาดด้วยกันค่ะ อาทิหาดทรายแก้ว
ຖືວ່າເກາະສະເໝັດນີ້ຖືວ່າດັງເນາະ ຖືວ່າເຮົາໄດ້ເຫັນຢູ່ໃນສື່ ຫຼືວ່າໃນລະຄອນນີ້ຄ່ອນຂ້າງວ່າຫຼາຍ.
ชอบความสงบเป็นส่วนตัว
ຖືວ່າ
ก็แนะนำให้พัก
ເພິ່ນມັກໄປຖ່າຍຢູ່ສະຖານທີ່ນີ້ຫຼາຍ.
ให้พักแถวหาดทรายแก้ว และอ่าวไผ่ค่ะ ส่วนการเดินทางมายังเกาะเสม็ด มีทั้งเรือเมล์ที่ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมง มายังท่าเรือหน้าด่านของเกาะเสม็ด ในราคาเพียง 50 บาทต่อคน หรือมายังอ่าววงเดือนในราคา
ຄ່າເຮືອໂຄດຖືກເລີຍ.
หรือจะเลือกแบบเช่าเหมาลำเรือสปีดโบ๊ทตรงไปยังหาดต่างๆ ราคาจะตกคนละ 250 บาทถึง 300 บาทค่ะ มาต่อกันที่เกาะทะลุจังหวัดระยอง ที่ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ด อยู่ห่างจากเกาะเสม็ดไป 12 กิโลเมตรค่ะ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่เป็นที่มาของชื่อเกาะ นั่นก็คือช่องเขา ที่บริเวณด้านทิศเหนือจะเป็นแหลมที่มีผาหินคล้ายกับสะพานธรรมชาติ ช่วงกลางจะเป็นช่องกว้างน้ำทะเลลอด เรียกได้ว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คของที่นี่เลยล่ะค่ะ จุดที่เหมาะแก่การดำน้ำอยู่ทางด้านหน้าเกาะ สามารถดำน้ำดูปะการัง
ມີແຕ່ບ່ອນນ້ຳໃສໆເລີຍເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ.
การที่เหมาะแก่การท่องเที่ยว
นั่นก็คือ ເຫັນປາພ້ອມ
พฤศจิกายนถึงเมษายนค่ะ เกาะสุดท้ายที่เราจะพาไปเที่ยวนั่นก็คือเกาะมันนอก เกาะที่เราเชื่อว่าหลายๆ คนอยากจะไปพักผ่อนในซัมเมอร์นี้แน่ๆ เพราะที่นี่ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ มีหาดทรายขาวละเอียด และน้ำใสไม่แพ้ทะเลฝั่งอันดามันเลยล่ะค่ะ และบนเกาะมันนอกแห่งนี้ยังมีที่พักแห่งเดียว ชื่อว่าเกาะมันนอก Private Island ขอบอกเลยว่าบรรยากาศเป็นส่วนตัว และน่ามาพักผ่อนมากๆ
ວ້າວ
ครับ กับพิกัดดีๆ
ສຸດຍອດ
หยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe ชิว Channel และติดตามแฟนเพจชิวไปไหนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา
ປ້າ ທ່ານຜູ້ຊົມ ຖືວ່າເປັນເກາະທີ່ວ່າສວຍງາມຂະໜາດເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ສຳລັບ 10 ເກາະທີ່ວ່າເພິ່ນແນະນຳມານີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ຖືວ່າເບິ່ງແລ້ວກະໂຄດຢາກໄປ <laughs> ປິດຄລິບນີ້ໄປເລີຍບໍ່ທ່ານຜູ້ຊົມ ຖືວ່າ ປ້າ ໂຄດງາມເນາະ ທຳມະຊາດຂອງເມືອງໄທນີ້ຖືວ່າສຸດຍອດທ່ານຜູ້ຊົມ ຖືວ່າການຈັດສັນແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວ ແລ້ວກະການອະນຸລັກຕ່າງໆເນາະ ແລ້ວກະການຮັກສາສິ່ງແວດລ້ອມຂອງທາງຝັ່ງໄທນີ້ຖືວ່າສຸດຍອດ ຍົກໂປ້ໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ຖືວ່າສວຍງາມຫຼາຍ. ແລະກະສິ່ງທີ່ສຳຄັນໃນຕອນນີ້ເນາະ ຜູ້ໃດທີ່ວ່າຢາກໄປທ່ຽວທາງຝັ່ງໄທນີ້ກະຖືວ່າຄ່າໃຊ້ຈ່າຍນີ້ກະບໍ່ສູງປານໃດທ່ານຜູ້ຊົມ ວ່າອາດຈະມີເງິນເຟີ້ ຫຼືວ່າເສດຖະກິດນີ້ຄ່ອນຂ້າງວ່າຕົກຕ່ຳເນາະໃນຊ່ວງນີ້ ແຕ່ວ່າທາງຝັ່ງໄທນີ້ກະຍັງພໍໄປພໍມາຢູ່ທ່ານຜູ້ຊົມ ຖືວ່າທາງບ້ານເພິ່ນນີ້ກະຍັງມີການຄວບຄຸມລາຍຈ່າຍ ຫຼືວ່າຄວບຄຸມຄ່າຄອງຊີບທີ່ວ່າບໍ່ໃຫ້ສູງເກີນໄປເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ກະຖືວ່າເປັນປະເທດໜຶ່ງທີ່ວ່າໜ້າສົນໃຈຫຼາຍສຳລັບປະເທດໄທ ແລະກະເປັນປະເທດທີ່ວ່າຢູ່ໃກ້ໆຂ້າງໆປະເທດເຮົາເນາະ ຖືວ່າໄປມາສະດວກສະບາຍ ພາສາກະໃຊ້ພາສາດຽວກັນ ການກິນການຢາກກະຖືວ່າຄ້າຍໆກັນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ຖືວ່າໜ້າໄປຫຼາຍສຳລັບປະເທດໄທນີ້ ໃນ 10 ເກາະນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຖືວ່າຜູ້ໃດໄດ້ເບິ່ງຄລິບບ່າວແມນໄຊແລ້ວກະ ກຽມທ່ານຜູ້ຊົມ. <laughs> ถ้าผู้ใดกะว่าสิไปเที่ยวประเทศไทยเนาะ ขอแนะนำเลย 10 เกาะนี้ท่านผู้ชม บ่าวแมนไชกะถ้ามีโอกาสกะอยากไปคือกันท่านผู้ชม แต่สำหรับคลิปนี้กะสิมีอยู่ส่ำนี้ท่านผู้ชม ที่ว่าเฮาเอามาฝากมาต้อนสำหรับ 10 สถานที่ท่องเที่ยว และสำหรับผู้ใดที่มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อท่านผู้ชม และตอนนี้บ่าวแมนไชก็ต้องขอกล่าวคำว่า สบายดี